สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ายายหนูจ้ามาอีกแล้วค่ะพี่น้องยายหนูจ้า Channel ค่ะนะคะ Channel เสียงอ้อยๆแน่นิดนึงค่ะเมื่อยๆค่ะพี่น้องวันนี้วันทำงานนะคะนะคะทำงานทำการค่ะฮอกก็แล้วค่ะมาค่ะพี่น้องวันนี้สิพานพี่พาน้องเฮามากินข้าวค่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะหอมห่วยห่วยค่ะข้าวเหนียวหนึ่งเส้นข้าวสวยข้าวเจ้าเฮานี่นุ่มนุ่มค่ะพี่น้องนะคะข้าวเหนียวหอมๆค่ะนะคะ กินกับไก่ไก่ย่างค่ะพี่น้องไก่อบเฮานี่ค่ะยายเอาไปทอดใส่หม้อไร้น้ำมันเนาะค่ะ นี่นะคะหม้อทอดเฮาแบบเป็นหม้ออบกระไดหม้อทอดกระไดนะคะพี่น้องใส่ดีใส่ทนใส่นานค่ะพี่น้องดูสินะคะคุ้มค่าค่ะค่ะบ้านยายใส่แบบเครื่องใส่แบบทันสมัยค่ะพี่น้องนะคะบ่ต้องทอดให้มันเปลืองน้ำมันยากนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะไก่ย่างก็เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องปีกไก่น้อยๆนะคะเอามาหมักนะคะ มากินข้าวบ้านยายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำยายค่ะเนี่ยยายก็มีแจ่ว แจ่วนี่คือยายเอาพริกป่นค่ะพริกป่นละลายน้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะพี่น้อง หอมหอมค่ะ วันนี้พาพี่พาน้องมา กินข้าวเด้อค่ะพี่น้องนี่คืออาหาร ยายนะคะมื้อนี้กับข้าวยายค่ะกินง่ายๆค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องจ้านะคะ บ้านยายหนูจ้าค่ะพี่น้องนี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกับไก่ย่างนะคะ ไก่อบไก่ทอดเท่าไหร่ทอดหม้อทอดไร้น้ำมันนี่แหละค่ะเป็นตาแซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ้านะคะ มามาจ้ามามามากินกับยายจ้ามื้อนี้บ่มีผักค่ะขาดผักบ่ได้ไปตลาดค่ะเดี๋ยวจะไปตลาดก่อนนะพี่น้องจะเป็นผักอึดค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ บ้านยายก็ได้ไกลตลาดอยู่นิดนึงค่ะสั่งมาที่เดียวกัน สั่งมาหลายๆค่ะพี่น้องนะคะกันสั่งมาหน่อยก็กิน เบิดไว้ค่ะมามาจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำยายค่ะขาดแต่ผักค่ะพี่น้องกินข้าวเหนียวกับไก่ย่างนะคะแล้วก็น้ำพริกค่ะพี่น้องเฮ็ดเองค่ะแจ่วเฮานะคะ ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ด้วยค่ะพี่น้องจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะที่มาติดตามยายนะคะใจเย็นๆนะคะยายก็สิไปเยี่ยมไปยามนะคะพี่น้องไปทักไปทายกันนะคะพี่น้องจ๋านะคะเป็นหมู่กันไปด้นๆค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะทั้งอัน คนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะแล้วก็ฝากขอบคุณ ทั้งอันทั่วประเทศนะคะพี่น้องทั่วโลกละค่ะทั่วโลกนะคะ นะคะเพื่อนๆที่ทางเยอรมันทางไหนแน่ก็หลายค่ะพี่น้องทางต่างประเทศนะคะคนไทยเฮาที่อยู่ต่างแดนนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ ชีวิตเนาะค่ะพี่น้องเนาะต้องดิ้นรน ทำมาหากินค่ะยายอยู่กรุงเทพนี่ยายก็เฮ็ดงานค่ะพี่น้องไปอยู่เมืองนอกเมืองนาก็เฮ็ดงานพี่น้องยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ด้วยพี่น้องจ้านะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันพี่น้องนะคะขอบคุณอีกที่หนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ มื้อนี้ก็มากินข้าวนำยายค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็มามาค่ะพี่น้องมากินข้าวบ้านยาย นี่ค่ะข้าวเหนียวหนึ่งจานบักใหญ่ค่ะพี่น้องจานใหญ่อีหลีข้าวเหนียวนี่อ่อนอ่อนค่ะนุ่มนุ่มค่ะข้าวเหนียวนะคะ ไก่ทอดก็นี่ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องมามามาพี่น้องจ๋านะคะ ไปละค่ะคลิปนี้ก็ได้นะคะส่วนพี่ส่วนน้องมากินข้าวบ้านยายค่ะพี่น้องกินข้าวเหนียวกับไก่ทอดค่ะแล้วก็มีน้ำพริกเข็ดเองค่ะพี่น้อง พริกป่นเท่านี้ละค่ะนะคะไปละค่ะคลิปนี้ก็ได้สั้นๆนะคะขอบคุณอีกที่หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ